โอเคครับพร้อมค่ะ
มา
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
บางคนเขาก็เรียกเลกเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา สกานั่นมาจากไหนเป็นของคนไทยตั้งแต่โบราณนานมา เป็นของคนไทยชัดๆท้าวพรหมทัตก็ยังเล่นสกา หมากฮอตหรือว่าหมากรุกก็ยังไม่สนุกเหมือนกับเล่นสกา เล่นสกาจนเสียกากีพญาครุฑพาหนีเพราะมัวแต่เล่นสกา คนทันก็แปลงเป็นไร แทรกขนไปที่ปีกครุฑทา คอยเห็นแม่นางกากี คอยเห็นแม่นางกากี
เขาบอกว่านี่เลดี้กาก้า
อะไร